เดี๋ยวเราจะเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะคะ มะเร็งลำไส้ใหญ่จากอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ ก็คือไม่ว่าตัวเราเองหรือว่าบุคคลรอบๆตัวเราหรือว่าผู้ป่วยที่เรามาเจอเนี่ยก็มักจะมีคำถามเช่น อยู่ๆทำไมถึงเป็นขึ้นมาเองได้ หรือว่า มันคืออะไรนะทำไมถึงเป็น ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยตอนนี้มันยังสถานการณ์เหมือนเดิมไหมคะ อาการแบบไหนที่ต้องสงสัย ถ้าจะต้องรักษารักษายังไงได้บ้าง แล้วก็เราสามารถป้องกันมันก่อนที่จะเป็นได้ไหมนะคะ วันนี้ก็จะพา เล่าตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตไปค่ะ อย่างแรกเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ จริงๆแล้วมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้ตรงที่มีอยู่ในโลกนี้จริงๆมันมีหลายประเภทมากๆ แต่ว่าสิ่งที่เราพบได้บ่อยที่สุดคือกลุ่มที่เรียกว่าอะดีโนคาร์ซิโนมา วันนี้เราก็จะโฟกัสที่เรื่องของอะดีโนคาร์ซิโนมาก่อน ถามว่าสิ่งนี้คืออะไร ก็คือเกิดจากการแบ่งตัวที่ผิดปกติของเซลล์เยื่อบุลำไส้ชั้นใน หรือที่เราเรียกว่า mucosa มันก็จะค่อยๆโตด้านในลำไส้ แล้วก็พอขนาดใหญ่ขึ้นมาก็จะแสดงอาการนะคะ อันนี้ก็คือกว่าที่มันจะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ได้เนี่ย มันเกิดจาก ติ่งเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงจากยีนที่ผิดปกติไป ใช้เวลา เป็นสิบปีกว่าที่จะกลายเป็นก้อนมะเร็งที่แสดงอาการได้ค่ะ โดยในอดีตเนี่ยเราจะเอ่อพบว่าการที่จะเกิดมะเร็งลำไส้จะค่อยๆเกิดจากติ่งเล็กๆ แล้วก็ใช้เวลานานเป็นสิบปีกว่าจะโตขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ในปัจจุบันเราก็จะพบว่าติ่งเนื้อบางชนิดเนี่ยที่มีการผิดปกติของยีนที่แตกต่างกัน จะโตมาเป็นก้อนมะเร็งได้เนี่ยอาจจะใช้เวลาที่สั้นลง รวมถึงว่ามันยังมี pathway อื่นๆที่ทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็อาจจะใช้เวลาแตกต่างกันไปได้อีกค่ะ เดี๋ยวนี้คนเป็นกันเยอะแค่ไหน ก็ ถ้าดูจากอุบัติการณ์ทั้งสองเพศเนี่ยพบว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงเนี่ยเป็นอันดับสามที่เจอในโลกใบนี้นะคะ แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตเนี่ยเป็นอันดับสองของมะเร็งทั้งทั้งโลกเลยค่ะ เมื่อแยกตามเพศหญิงและเพศชายเนี่ยก็พบว่าทั้งอุบัติการณ์แล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ยก็เป็นอันดับสามทั้งคู่ ซึ่งอยู่ลำดับเนี้ยมานานมากแล้วไม่เคยเปลี่ยนไป <laughs> ไม่เคยลดลงไปเลยค่ะ ถามว่าสถานการณ์บนโลกใบนี้เป็นยังไง อันนี้คือเป็นแผนที่ที่เขาแสดงว่าในแต่ละประเทศเป็นประเทศที่พัฒนาลำดับไหน ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ประเทศไทยเป็นกลุ่มที่มี High Human Development Index ความน่ายินดีคือของเราในปี สองพันยี่สิบสอง เขาคิดว่าเราเป็น Very High Human Development Index แล้วค่ะ เป็นประเทศที่พัฒนามากๆแล้ว แต่สิ่งที่ตามมาไม่แน่ใจว่าควรดีใจด้วยหรือเปล่า ก็คือกลุ่มที่มีกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วมากๆเนี่ย มะเร็งลำไส้ก็พบได้เยอะมากขึ้นด้วยค่ะ สถานการณ์ในโลกนี้ค่ะ ก็คือถ้าถ้าจะเห็นว่าของไทยเนี่ยก็จะมีทั้งอุบัติการณ์และอัตราการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มาดูว่าในประเทศไทยเนี่ยในแต่ละภูมิภาคอัตราการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นยังไง ค้นพบว่าทุกทุกภาคเนี่ย มีแนวโน้มคล้ายๆกัน แล้วก็เริ่มพบการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยที่อายุต่ำลงเรื่อยๆ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเกณฑ์การคัดกรองในอดีตที่ ห้าสิบ ปี แต่ว่าอันนี้เราเริ่มเห็นว่าเรามีอุบัติการณ์สูงขึ้นตั้งแต่อายุ สี่สิบ กว่าๆแล้วในทุกภูมิภาคเลยค่ะ แนวโน้มของการพบโรคมะเร็งในปัจจุบัน ถ้าดูจากการคาดการณ์ของจากข้อมูลในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ค้นพบว่าในกลุ่มคนที่อายุน้อย โดยเฉพาะกลุ่มที่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ กว่าปีเนี่ย มีอัตราการพบโรคมะเร็งเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทุกปีทั้งลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้ตรง คือในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราอาจจะมีอุบัติการณ์ถึง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มลำไส้ใหญ่ แล้วก็ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มลำไส้ตรงนะคะ ทีนี้ ในยุโรปก็เช่นกันว่ากลุ่มที่มีอัตราการเพิ่มของอุบัติการณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็คือกลุ่มที่อายุน้อยกว่า ห้าสิบ แล้วก็ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีเนี่ยยังพบมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ค่ะ ตอนนี้ประเทศอะไรอะไรที่มีเทรนด์การพบมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงสูงสุด ตอนนี้เป็นเกาหลีใต้นะคะ ตามมาด้วยออสเตรเลียแล้วก็สหรัฐอเมริกา ที่ที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าน้อยหน่อยเป็นอินเดียส่วนของเราเนี่ยอยู่ ค่อนล่างแต่ก็ยังเป็นแนวโน้มที่ว่ามีอุบัติการณ์ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ จะพบว่าในไทยเนี่ยผู้ป่วยที่อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีเนี่ยมีอุบัติการณ์สูงขึ้นเรื่อยๆ ปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าทุกทุกๆปีเราจะมีคนไข้อายุน้อยเพิ่มขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูว่าอะไรที่ทำให้เกิดความเสี่ยงบ้าง ที่เราคิดว่าตัวมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงเนี่ยเกิดจากสาเหตุทางพันธุกรรม ค้นพบว่าจริงๆแล้วแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มผู้ป่วยอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ส่วนกลุ่มที่อายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยแม้ว่าจะเกี่ยวกับพันธุกรรมก็แค่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็ยังเป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นจากปัจจัยอื่นๆนอกจากพันธุกรรมค่ะ ทีนี้ปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่ทำให้แต่ละคนมีความเสี่ยงสูงขึ้นนะคะ ตั้งแต่เด็กเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วก็อาจจะมีเรื่องพันธุกรรมหรือว่าประวัติ มะเร็งในครอบครัวที่อาจจะยังไม่เจอสารพันธุกรรมที่เกี่ยวข้อง หรือว่ามีโรคลำไส้อักเสบที่ติดตัวมาด้วยตั้งแต่เด็ก แล้วก็อาจจะมีการสัมผัสสารรังสีอะไรต่างๆ ก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของยีนในร่างกายได้ค่ะ พอโตขึ้นมาหน่อยก็ขึ้นอยู่กับเรื่องอาหาร การใช้ชีวิต การบริโภคน้ำตาล การใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็โรคอ้วนค่ะ ทีนี้พอเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็จะเริ่มมีโรคเมตาบอลิกซินโดรมเข้ามาร่วมด้วย รวมแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องเบาหวานค่ะ แล้วก็เรื่องการสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องจุลชีพในลำไส้มากขึ้น เดี๋ยวจะมาอธิบายต่อว่าแต่ละอย่างนี้มีความเสี่ยงประมาณไหนนะคะ ปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยจะแบ่งได้เป็นสองกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกคือปัจจัย ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ อันนี้คือเป็นกลุ่มที่เราต้องเรียกว่ามี awareness ว่ากลุ่มนี้อาจจะต้องคัดกรองมากกว่ากลุ่มอื่นๆ เช่น คนที่มีโรคลำไส้อักเสบอยู่แล้ว หรือมีประวัติมะเร็งในครอบครัว หรือว่าในครอบครัวเคยเจอมะเร็งหรือติ่งเนื้อ แล้วก็การสัมผัสรังสีตั้งแต่เด็กนะคะ ส่วนปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงได้เนี่ย คือแปลว่าถ้าเราเปลี่ยนได้เราก็จะป้องกันได้ค่ะ ถามว่ามีอะไรบ้าง แต่ละอย่างจะ มีความเสี่ยงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องการใช้ชีวิตค่ะ อันนี้เขาศึกษาในกลุ่ม พี่ๆพยาบาลจำนวนเกือบ เก้าหมื่น คนค่ะ ค้นพบว่าถ้ามีช่วงเวลาที่นอนดูซีรีส์มากกว่า สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งสูงขึ้น แปลว่าถ้าเราดูน้อยกว่านั้นความเสี่ยงอาจจะยังไม่มากขึ้น แต่ถ้าใครดูซีรีส์บ่อยๆ แนะนำว่าให้ขยับตัวไปด้วยระหว่างที่ดูซีรีส์นะคะ แล้วมีเสียงแบบเอ๊ะเอ๊ะต้องจับเวลาแล้วนะคะ หลังจากนี้ ก็คืออันเนี้ยคือเขาค้นว่าค้นพบว่าความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นทั้งลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้ตรง โดยเฉพาะกลุ่มลำไส้ตรงเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สองจุดหก เท่าเลยทีเดียว การกินน้ำหวานระหว่างวันให้มันชุ่มชื่นหัวใจ ใครกินอยู่ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ ว่าเรามีความเสี่ยงหรือยัง คือเขาบอกว่าถ้ามากกว่า สอง เสิร์ฟ per day สอง เสิร์ฟต่อวัน จะเพิ่มอัตราเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด เท่า แปลว่าถ้าเรายังกินไม่ถึงเราก็อาจจะแบบความเสี่ยงน้อยๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่เกินเกินสองแก้วต่อวันเนี่ยอาจจะต้องลดลงนะคะ ปัจจัยต่อไปก็คือเรื่องโรคอ้วนค่ะ กลุ่มไหนที่ความเสี่ยงจะเยอะมากๆ ก็คือจริงๆตั้งแต่ บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบสาม ขึ้นไปก็เริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นแล้ว แต่กลุ่มที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นชัดเจนก็คือกลุ่มที่ บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบ แล้วก็ทุกๆ บี เอ็ม ไอ ห้า หน่วยที่เพิ่มขึ้นไปก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้ตรงอีก ซึ่งเรื่องการป้องกันโรคอ้วนเนี่ยอาจารย์ดวงพรจะขอโฆษณาล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อไหร่ถึงจะมีความเสี่ยง เขาบอกว่าถ้ากินเกิน สิบสี่ drink ต่อสัปดาห์จะมีความเสี่ยงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า ถามว่า หนึ่ง drink แค่ไหน ก็คือเบียร์เบียร์หนึ่งกระป๋องหรือว่าหนึ่งแก้วไวน์หนึ่งแก้วหรือว่าวิสกี้หนึ่ง หนึ่งช็อตใครคำนวณอยู่ยกมือขึ้น <laughs> อาถ่ายไว้ค่ะ ทีนี้เขาพบว่าถ้าทั้งสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราเสี่ยงที่เป็นมะเร็งในกลุ่มผู้เอ่อคนอายุน้อยเนี่ยมากขึ้นด้วยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแบคทีเรียในลำไส้ที่มีผลกับการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเขาค้นพบอย่างน้อยสามตัวที่มีผลว่าสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งลำไส้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีแนวทางการรักษาหรือว่าแนวทางการติดตามว่าจะต้องทำยังไง แต่ว่ากำลังอยู่ในช่วงการศึกษาว่าเราควรทำยังไงบ้างกับเรื่องแบคทีเรียในลำไส้นะคะ โดยสรุปก็คือปัจจัยที่ส่งผลเนี่ยก็มีตั้งแต่เรื่องพันธุกรรม เรื่องการบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลสูง หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่ รวมถึงโรคทางเมตาบอลิซึมต่างๆ โรคอ้วนอย่างเงี้ยก็ทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้น การใช้ยาปฏิชีวนะอาจจะมีผลกับเรื่องจุลชีพในลำไส้ที่อาจจะทำให้เป็นมะเร็งมากขึ้นได้ด้วย อันนี้ก็คือนอกจากมะเร็งลำไส้แล้วก็รวมถึงมะเร็งอื่นๆของระบบทางเดินอาหารด้วย เช่นมะเร็งกระเพาะอาหารทางเดินน้ำดี แล้วก็มะเร็งตับอ่อนค่ะ อาการแบบไหนที่จะทำให้เราสงสัยมะเร็งลำไส้นะคะ อาการของมะเร็งลำไส้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งของตัวก้อนด้วยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวก้อนที่อยู่ลำไส้ทางด้านขวา ส่วนใหญ่อาการจะไม่ได้ชัดเจนว่ามีการอุดตันหรือว่าปวดท้องอะไรชัดเจน เพราะว่าลำไส้ทางด้านขวาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ถ้าก้อนมันไม่ใหญ่มากจริงๆจะไม่แสดงอาการเรื่องการอุดตัน คนไข้มักจะมาด้วยภาวะซีดไม่ทราบสาเหตุ ตรวจพบเลือดในอุจจาระ แต่ว่าอาจจะไม่เห็นเลือดด้วยตาเปล่า อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ถ้าคัดกรองเราอาจจะทำให้เจอเร็วขึ้นค่ะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเนื่องจากมันอยู่ใกล้ทางออกแล้วค่ะ อาการมันก็จะชัดเจนกว่าทางด้านขวา เช่น ถ้ามีมูกเลือดปนมากับเนื้ออุจจาระ อันนี้ก็แสดงว่าอาจจะมีก้อนอยู่ในทางเดินอาหารได้ แล้วก็ลักษณะที่เราเคยได้ยินว่าท้องผูกสลับท้องเสียที่มันจะเกี่ยวกับอาการของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย มันจะต้องเป็นอาการของการที่ก้อนมันใหญ่แล้วก็ค่อยๆเบียดรูของลำไส้ให้เล็กลง ท้องผูกที่ว่าอาจจะทำให้คนไข้ถ่ายห่างขึ้นกว่าปกติ แล้วก็แต่ละครั้งที่ออกมาเนี่ยลำเล็กลง หรือถ้ารูของลำไส้มันเล็กมากๆ อุจจาระที่ออกมาได้ก็อาจจะเป็นแค่น้ำ แต่ว่าไม่สามารถผ่านตัวกากออกมาได้ อันนี้ก็คือถ้าเราซักประวัติคนไข้ได้ละเอียดเราก็จะทำให้เรียกว่ามีความเฉพาะเจาะจงกับตัวโรคมากขึ้นค่ะ ส่วนอาการปวดท้องเนี่ยก็อาจจะเป็นได้จากมีการอุดตัน หรือว่าก้อนมันใหญ่มากจนไปกดเบียดอวัยวะอื่นๆ หรือว่าก้อนมันใหญ่จนกินอวัยวะข้างเคียงเลยแสดงอาการปวดท้องได้ ซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องซักประวัติโดยละเอียดไปอีกทีหนึ่งค่ะ มะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงเนี่ยรักษายังไง วันนี้เราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะคะ แต่ว่าอย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่กับมะเร็งลำไส้ตรงเนี่ยแนวทางการรักษาอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว ตัวมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยการรักษาขึ้นอยู่กับระยะที่เป็นค่ะ เรามาดูที่ระยะก่อนนะคะ ระยะหนึ่งคือก้อนเล็กมากๆ ถ้าเราจะอธิบายให้คนไข้ฟังนะคะ คนไข้เป็นระยะหนึ่งคือก้อนยังค่อนข้างเล็กมากๆ ยังไม่มีการกินไปชั้นลึก ระยะที่สองคือเริ่มมีการกินไปชั้นลึกแล้ว แต่ว่ายังไม่มีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลือง ระยะที่สามเนี่ยมักจะมีการกระจายไปต่อมน้ำเหลืองแล้ว หรือว่าก้อนมันใหญ่มากๆลึกออกไปข้างนอก ส่วนระยะที่สี่เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่มีการกระจายไปอวัยวะอื่นๆแล้ว การรักษาในกลุ่มที่เป็นระยะที่สี่เนี่ยก็คือมักจะเริ่มต้นด้วยการให้ยาเคมีบำบัดหรือว่ายาพุ่งเป้าเพื่อให้การรักษาทางร่างกาย เพราะว่ามันเหมือนมีการกระจายของมะเร็งไปทั่วร่างกายแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แล้วอาจจะตามด้วยการผ่าตัดถ้าตอบสนองกับการให้ยาเคมีบำบัดได้ดีค่ะ ส่วนระยะที่สองกับระยะที่สามเนี่ยมักจะเริ่มต้นด้วยการผ่าตัดก่อน เราก็ค่อยมาดูผลชิ้นเนื้อดูปัจจัยเสี่ยงอีกทีนึงว่าต้องได้ยาเคมีบำบัดไหม กลุ่มที่เป็นระยะที่สามมักจะต้องได้ยาเคมีบำบัด แต่กลุ่มระยะที่สองเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าคนไข้เป็นมะเร็งชนิดไหน มีลักษณะของมะเร็งยังไงบ้าง อาจจะได้ยาสั้นกว่าในบางระยะเวลาที่ได้ยาเคมีเนี่ยสั้นกว่าในบางกลุ่ม ส่วนระยะที่หนึ่งเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเราก็มักจะรักษาด้วยการผ่าตัด แต่ว่าจริงๆแล้วอาจารย์สุภกิจอาจจะถามว่าจริงเหรอ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ฟังต่อไปใน session ถัดไปนะคะ ว่าจำเป็นต้องผ่าตัดใหญ่ทุกรายไหม ส่วนการรักษามะเร็งลำไส้ตรงนะคะ มันก็จะมีปัจจัยที่ใช้ในการเลือกการผ่าตัดเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อย เช่น ความลึกของตัวก้อนที่กินออกไปด้านนอก หรือว่าปริมาณหรือว่าลักษณะต่อมน้ำเหลืองที่พบเนี่ย ถ้าถ้ามันมีการลุกลามเนี่ยเราอาจจะต้องใช้การรักษาที่มากกว่าการผ่าตัด ส่วนถ้ามีการกระจายไปอวัยวะอื่นๆแล้ว เราก็จะใช้ยาเคมีหรืออาจจะใช้ยาพุ่งเป้าร่วมด้วย การที่ก้อนของมะเร็งลำไส้ตรงเริ่มมีขนาดใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะกลัวว่าเวลาผ่าตัดเราจะออกมาได้ไม่ครบ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องได้การฉายแสงหรือว่าเคมีบำบัดก่อน แต่ถ้าตัวลำไส้ตรงเป็นระยะต้นมากๆ สามารถผ่าตัดโดยคิดว่าเราได้ขอบเขตชัดเจน แล้วก็อาจจะไม่คนไข้อาจจะไม่ต้องรับการฉายแสงหรือยาเคมีบำบัดก่อน การผ่าตัดมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงเราทำอะไรได้บ้าง ที่ผ่านมาในอดีต เอาเฉพาะโรงพยาบาลเราก่อนก็จะใช้การผ่าตัดเปิดหน้าท้องเนาะ แต่ว่าในช่วงหลังเนี้ยเราก็เริ่มมีการผ่าตัดแผลเล็กมากขึ้นค่ะ การผ่าผ่าตัดแผลเล็กมีอะไรบ้าง ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ที่โรงพยาบาลเราก็คือการผ่าตัดส่องกล้องทางหน้าท้องหรือว่า laparoscopic surgery แต่ว่าจริงๆแล้วการผ่าตัดแผลเล็กเนี่ยมันมีอีกหลายวิธีที่เป็นแยกย่อยลงไป เราอาจจะรู้จักไว้ก่อนเพื่อถ้าสมมติคนไข้ถามเราจะอ๋ออันนี้เรียกอยู่ในส่วนของการผ่าตัดแผลเล็ก เช่นการผ่าตัดส่องกล้องผ่านทางทวารหนัก หรือว่าผ่านทางช่องทางธรรมชาติอื่นๆ เช่นช่องคลอดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันจริงๆก็มีการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด อาจจะมีประโยชน์ในการผ่าตัดในที่ลึกหรือต้องใช้มุมแคบๆเงี้ยก็จะช่วยเอ่อช่วยทำให้การผ่าตัดง่ายขึ้น ก็ยังอยู่ในส่วนของการผ่าตัดแผลเล็กอยู่ ถามว่าการผ่าตัดแผลเล็กแนวโน้มการผ่าตัดของลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงเป็นยังไง ก็พบว่าเดี๋ยวนี้การผ่าตัดเปิดค่อนข้างลดลง แล้วก็ผ่าตัดด้วยแผลเล็กมากขึ้น แล้วก็มีการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมากขึ้น เป็นเทรนด์นะคะ เราถามว่าเขาแนะนำยังไงก็คือถ้าทำได้ก็แนะนำในกรณีที่มีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ดียังไงก็คือชัดเจนก็คือแผลเล็กกว่า ค่าเฉลี่ยของการผ่าตัดสองกล้องเนี่ยอาจจะประมาณสามเซนแต่ว่าผ่าตัดเปิดอาจจะถึงฟุตหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย ก็อันนี้เป็นผลที่ผลดีที่ได้จากการผ่าตัดแผลเล็กนะคะ ส่วนในเรื่องผลระยะสั้นของการผ่าตัดแผลเล็กเนี่ยพบว่าการได้เริ่มกินอาหาร การผายลม แล้วก็การเริ่มทำงานของลำไส้เนี่ยรวดเร็วกว่ากลุ่มที่ผ่าตัดเปิด รวมถึงระยะเวลาที่นอนโรงพยาบาลก็สั้นกว่าด้วยค่ะ ถ้าดูในแง่เรื่องของการผ่าตัดก็พบว่ากลุ่มที่ผ่าตัดแผลเล็กเนี่ยเสียเลือดน้อยกว่า อาจจะใช้เวลานานกว่านิดหน่อย แต่ว่าก็ใช้ใช้เวลาในการผ่าตัดนานกว่านิดหน่อย แต่โดยรวมเวลาที่ใช้อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยน้อยกว่ากลุ่มที่ผ่าตัดเปิดค่ะ รวมถึงกลุ่มที่เสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งเนี่ยกลุ่มที่ผ่าตัดแผลเล็กก็มีอัตราการเกิดน้อยกว่าค่ะ ในในระยะยาวผลของการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยพบว่ากลุ่มที่ทำผ่าตัดแผลเล็กก็ดีกว่าโดยเฉพาะกลุ่มที่ค่อนข้างเป็นระยะลุกลามไปยังต่อมน้ำเหลืองแล้ว เช่นระยะที่สามเนี่ยการผ่าตัดแผลเล็กก็มีผลระยะยาวที่ดีกว่าด้วยค่ะ ถามว่าหลังจากผ่าตัดแล้วต้องทำไงต่อ โดยปกติเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้มีการนัดติดตามอาการ แล้วก็เจาะเลือดดูค่ามะเร็ง รวมถึงการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วก็ส่องกล้อง อันนี้คือในปัจจุบันที่เราทำอยู่ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการใช้เรื่อง ซี ที ดี เอ็น เอ คือตรวจเซลล์มะเร็งในกระแสเลือด โดยแนวคิดก็คือถ้าสมมุติว่ามันยังเป็นแค่เซลล์อยู่การทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อาจจะยังไม่เห็น แต่ว่าถ้าเราเจาะเลือดเราเจออาจจะเป็นข้อมูลที่บอกเราได้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการใช้ชัดเจนในแง่ทางคลินิกนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการศึกษาที่บอกว่ามันสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหน อนาคตเราอาจจะต้องคำนึงถึงสิ่งนี้ด้วยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะถามเราว่าจะอยู่ได้นานไหมคะ สิ่งที่เราตอบก็คือ ถ้าสมมุติเป็นระยะต้นเนี่ยผลการรักษาค่อนข้างดี ทั้งในกลุ่มมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้ตรง แต่ถ้ามีการกระจายไปที่อวัยวะอื่นแล้ว โอกาสที่จะเสียชีวิตใน ห้า ปีเนี่ยก็มากขึ้น เช่นถ้าสมมติเป็นระยะเอ่อมะเร็งมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะ หนึ่งสอง เนี่ยที่ ห้า ปีเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นระยะ สี่ ไปแล้วเนี่ยอาจจะตัวเลขบางบางการศึกษาจะน้อยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันจะดีกว่าไหมถ้าเราเจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นตอนที่ยังไม่กลายเป็นมะเร็งนะคะ ก็คือว่าการคัดกรองเนี่ยถ้าโดยมาตรฐานเราก็จะใช้การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ซึ่งอันเนี้ยเราจะเอ่อใช้เป็นการคัดกรองมาตรฐาน แต่ถามว่าเราสามารถ ทำการส่องกล้องได้กับคนไข้ทุกคนไหม เรามี option อื่นหรือเปล่า กรกรณีที่คนไข้ความเสี่ยงยังไม่เยอะหรือเป็นการคัดกรองกับประชากรจำนวนมาก เขาก็จะใช้การคัดกรองด้วยการตรวจอุจจาระค่ะ ซึ่งแต่ก่อนเราจะใช้ตัว Occult Blood Test ซึ่งมันอาจจะมี false positive เยอะค่ะ ทุกวันนี้ที่โรงพยาบาลเราก็จะใช้เป็นตัว FISH test ที่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น อาจจะมี option ในการใช้ ซี ที Colonoscopy ในกรณีที่จะติดตามเรื่องติ่งเนื้อ แต่ว่ายังไม่เหมาะสมกับการทำการส่องกล้องจริง ๆ แต่ระยะเวลาที่ต้องติดตามเนี่ยก็จะสั้นกว่า เช่นเหลือ ห้า ปีเป็นต้น หรือในบางกลุ่มที่เป็นมะเร็งทางด้านซ้ายเนี่ยเขาอาจจะในบางประเทศก็จะแนะนำว่าอย่างน้อยส่อง sigmoidoscope ก็ยังดีค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าทำ colonoscopy ได้เลยเนี่ยมันก็จะ complete มากกว่า ส่วน ในปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่มันอาจจะมีบทบาทมากขึ้นก็คือการตรวจ stool ดี เอ็น เอ test ซึ่งมันอาจจะเฉพาะเจาะจงมากขึ้น แต่ว่ามันก็ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น หรือว่าบางทีมันก็อาจจะ sens น้อยลงค่ะ ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง genetic ที่มากขึ้นว่าคนกลุ่มไหนมียีนแบบไหนมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องอนาคตที่เราอาจจะต้องศึกษาต่อไปค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ดวงกมลก็จะมากะมาเล่าให้เราฟังว่าการคัดกรองยังไงที่เหมาะสม หรือว่าทำยังไงให้คุ้มค่าคุ้มทุนนะคะ การคัดกรองทั้งหมดที่เล่ามาก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าก็คือถ้าสมมติว่าเรามีการคัดกรองที่มากขึ้นสัมพันธ์กับการที่คนพบโรคมะเร็งลดลง แล้วก็เสียชีวิตจากโรคมะเร็งลดลงด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอสรุปในวันนี้ก็คือว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรงเนี่ยก็ยังเป็นโรคที่พบได้บ่อยอยู่ แล้วก็มีอัตราเสียชีวิตค่อนข้างสูงในระดับโลกนะคะ พบว่าอายุที่เป็นมะเร็งเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆ โดยที่ปัจจัยเสี่ยงมีทั้งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ เราอาจจะต้องรู้ว่าคนไหนที่มีภาวะเสี่ยงมาก อาจจะต้องคัดกรองดีมากเร็วขึ้น ส่วนกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงได้ เราอาจจะต้องให้คำแนะนำเขาว่าควรเปลี่ยนแปลงยังไง มีเป้าหมายอย่างไรค่ะ แล้วก็การรักษาในปัจจุบันเนี่ยมีวิทยาการที่ทำให้ผลการรักษาดีขึ้น แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนลดลง แต่ก็ยังไม่ได้ทำให้การรอดชีวิตจากมะเร็งเนี่ยครบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันก็จะดีกว่าถ้าเราคัดกรองแล้วก็เจอตัวก้อนตั้งแต่ยังไม่กลายเป็นมะเร็งค่ะ อันนี้ก็ ฝากช่อง YouTube ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ